สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับพบกับบาลูคนโกครับมื้อนี้วันคู่ครับยังมาแรงจักสิไปไสพี่น้องมื้อนี้เป็นว่างๆเซ็งๆก็เลยมาเที่ยวศรีเชียงใหม่ครับพี่น้อง อ่าเฮามาอยู่ตรงนี้เฮาเฮามาอยู่หลังโรงเรียน อ่าศรีเชียงใหม่ครับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายพี่น้องเบิ่งไฟ โอ้โรงเรียนเนี่ยติดไฟงามครับมีโรงเรียนในในใน หมู่บ้านใดติดไฟแบบนี้ครับพี่น้องงามครับ โรงเรียนนี่อยู่ ติดถนนริมโขงเลยครับพี่น้องแล้วมาขึ้นติดไฟไว้งามโอ้ยพุ่นอ่ะเห็นบ่พี่น้องงามโรงเรียนนี่งามเด้อ <laughs> โอ้พุ่นน่ะไฟท้ายไปครับ โรงเรียนนี่ติดไฟสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีขาวงามครับพี่น้องสุดยอด หายากครับโรงเรียนแบบนี้เอ้าที่นี่มาเบิ่งอีก อันนึงครับเป็นต้นไม้ครับต้นไม้ประดับด้วยไฟพี่น้อง สวยงาม โอ้นี่คืออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัด หนองคายครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อ ดีอีกมื้อนึงครับผมพา ภรรยามาเที่ยวนะครับมากินข้าวแลง นัดทีมงานไปมากินข้าวแลงโอ้น้องยังมายังมายังมาครับ อ่าสวยๆงามๆครับ ยามมื้อแลงก็จะมี อ่าคนออกมากินข้าวออกมาเล่นออกมาเที่ยวครับพี่น้องโอ้ นะครับเป็นบรรยากาศที่สวยงาม นะครับ อ่าเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวด้วยครับเด้อจังหวัด หนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่ครับเชิญพี่น้องมาเที่ยวพุ่น นะครับมาหาอยู่หากินนะครับ จะมีร้านค้าไว้บริการเต็มเลยครับพี่น้อง มีร้านอาหารมีร้านเนื้อย่างมีร้านเหล้าเต็มเลยครับ เบิดบ่อยากครับมาอยู่เลือกกินนะครับสบาย มีร้านที่ชิวนะครับผู้ใดสำหรับผู้ใด ชอบบรรยากาศริมโขงอ่า ฝั่งตรงข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่ จะเป็น เวียงจันทน์ครับพี่น้องพุ่นนะเวียงจันทน์กับพุ่นนะ ยังมาขึ้นกับแสงสีกับบ่น้อยหนากันครับพุ่นนะโอ้พุ่นงามครับ ก็สิมี ไฟ สะท้อนใส่น้ำครับพี่น้องเหลี่ยมๆอันย่างไปให้พี่น้องเบิ่งบัดนะ เป็นวิวที่สวยครับ ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่ นะครับ ผมมาบางเดือนก่อนนะครับพี่น้องบ่บ่มีหม่องบานั่งตอนนี้มีบานั่งครับพี่น้องมาเบิ่งดูครับมามาเบิ่งบานั่งครับโอ้ดีดี เออเฮาสามารถนั่งชมพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่งผมจะนั่งให้เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะเฮ้ย นั่งชมได้ครับโอ้แสดงว่าทาง นายอำเภอแล้วก็หรือว่านายก เทศบาลศรีเชียงใหม่เฮ็ดดีครับพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ เฮาสามารถซื้ออาหารซื้อมานั่งกินได้ครับพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวไปใกล้ๆพุ่นงามพุ่นน่ะ สูงขึ้นไปพุ่นจะเป็นอำเภอ สังคมครับพี่น้องไกลไป น้ำโขงอยู่พุ่นน่ะไหลมาจากพุ่นครับจีนครับพี่น้องเลยโอ้ยบรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง น่ามาเที่ยวครับ ยามแลงอากาศเย็นๆจักหน่อยนะครับแต่ลมลมตกนี่เหมาะกับการมานั่ง นะครับ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง นะครับ เอานะครับเนาะ เดี๋ยวอ้น เดินไปครับพี่น้องมาเบิ่งอีกปุ่นนะเบิ่งเสาไฟสูง เอ้ยปิดบอกเด้อคุณเองโทรมาแล้ว <coughs> เด้อเด้อ อันนี้ก็มีชิงช้านะครับ มี ของเล่นเด็กหน่อยครับ โอ้ มีเครื่องเล่นต่างๆ เอาไว้ให้เด็กหน่อยมาเล่นส่วนผู้ปกครองบางคนก็จะกินข้าวรอ นะครับ แล้วก็จะมีนะครับร้านอาหาร ต่างๆเต็มเลยเอาครับพี่น้องเดี๋ยวผมหิวข้าวแล้วสิไปกินก่อนเด้อฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพจยายไหวพาแซ่บสวัสดีครับ